สวัสดีวันหยุด holiday ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Lolo Hot Spring นะคะ เป็นเมืองที่มีน้ำพุร้อนค่ะ มื้อเช้านี้เราก็ตื่นสวยกันนะคะกะทำการหั่นกระเทียมค่ะ Lolo Hot Spring นี่เป็นรีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติหุบเขาแล้วก็ต้นไม้นะคะ เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบที่เหมาะสำหรับคนหลีกหนีความวุ่นวายค่ะ จากตัวเมือง เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจอยู่แถวเมืองตรงนี้ค่ะ อาหารเช้ามื้อนี้ง่ายๆค่ะ ธัญญาก็ทำการหุงข้าวแล้วก็จะทำการผัดไข่ค่ะ ใส่กับกระเทียมพอมาถึงขั้นตอนนี้ทุกคนก็จะรู้เลยค่ะว่าธัญญาจะเฮ็ดเมนูหยังเป็นข้าวผัดไข่นะคะ ก็จะพยายามเฮ็ดหยังให้มันง่ายๆค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเฮ็ดข้าวผัดเราก็จะต้องทำการหุงข้าวก่อนค่ะ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วอย่าหุงให้มันแฉะเด้อจ้ารอบที่แล้วเฮ็ดข้าวผัดไปค่ะ เพิ่นบอกว่าอย่าใส่ซอสหอยเด้อ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ข้าวแฉะ โอเคธัญญาเฮ็ดตามเด้อค่ะ ใส่ซอสฝาเขียว ใส่รสดี แล้วก็ใส่น้ำตาลแค่นี้ง่ายๆมากเลยค่ะข้าวที่ธัญญาหุงนี่ค่ะ เคิ่งหม้อก็คือผัดให้เบิดเลยค่ะ เราจะกินแค่รอบเดียวนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางกลับกันแล้ว นี่ก็คือนิวยอร์กสเต็กที่หมักด้วยยานิคุกุแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ที่ซื้อมา แปด เหรียญประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาท เนื้ออยู่เมืองนี่คือหอมและก็แซ่บและก็ราคาถูกแฮงค่ะ เมนูเช้านี้ก็จะมีข้าวผัดไข่แล้วก็สเต็กเนื้อนิวยอร์กสเต็กแบบสไตล์ญี่ปุ่นยานิคุกุอะไรสักอย่างหนึ่งคือจำชื่อบ่ได้ค่ะ เป็นบรรยากาศที่เรียบง่ายแล้วก็แฮปปี้แล้วก็สไตล์ธรรมดามีความสุขมากเลยค่ะช่วงนี้ บางช่วงของชีวิตแค่ไม่ได้ทำงานก็มีความสุขแล้ว แต่ชีวิตของคนเราต้องทำงานนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำงานเราจะไม่มีเงินในการดำรงชีพเนาะสำหรับธัญญากะเฮ็ดงานค่ะเฮ็ดงานเสร็จแล้วก็เก็บเงินแล้วก็ท่องเที่ยวแล้วก็ใช้หนี้แค่นั้นเองบ่มีหยังหลายเวลาไปเฮ็ดงานก็เมื่อยคือกันแหละค่ะ แต่ว่าถ้าบ่เฮ็ดงานก็บ่มีเงินเด้อ